Adidas Adizero Prime X สาม Strung ครับ ก็เดินทางมาเป็นรุ่นที่ สาม แล้วนะครับสำหรับรองเท้าในตระกูล Prime X จากทาง Adidas นั่นเองครับ โดยในรุ่นที่ สาม นี้แน่นอนว่ารองเท้าคู่นี้ไม่ใช่ Super Shoe แต่อย่างใดครับ แต่ต้องเรียกว่าเป็น Hyper Shoe นั่นเองครับ เพราะถ้าใครรู้กันดีนะครับว่ารองเท้าในตระกูล Prime X เนี่ยเป็นรองเท้าที่มีการอัดแน่นเทคโนโลยี เป็นรองเท้าที่เรียกได้ว่าเป็นการโชว์เทคโนโลยีในการวิ่งของทาง Adidas เลยก็เรียกว่าได้นะครับ เพราะว่าเขาอัดแน่นมาให้ทุกอย่างจริงๆครับ โดยเจ้า Prime X สาม Strung คู่นี้ครับมีการอัปเกรดมาค่อนข้างเยอะเลย แตกต่างจาก Prime X หนึ่ง และ Prime X สอง ค่อนข้างชัดเจนนะครับ โดยจะเป็นยังไงครับ เราจะมาดูกันในคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยทางแบรนด์ไม่ได้มีการจัดส่งให้ผมแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ความคิดเห็นของผมทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมเองทั้งหมดครับ ทางแบรนด์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวสเปคของเจ้า Prime X สาม Strung กันก่อนเลยเนาะ บอกไปแล้วว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยผิดกฎ World Athletics นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้ Elite ไม่สามารถใส่ขึ้นโพเดียมได้ครับ แต่สำหรับนักวิ่งทั่วไปอย่างเราใช่ไหมเราไม่ได้จะจะไปวิ่งเพื่อแบบขึ้นโพเดียมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถใส่ลงทำการแข่งขันได้ในทุกๆ รายการเป็นปกตินั่นเองครับ โดย Stack Height คู่นี้อย่างที่บอกไปเนาะ World Athletics เนี่ยกำหนด Stack ที่ส้นเท้าเนี่ยสี่สิบ ใช่ปะแต่คู่นี้ขอให้มาที่ ห้าสิบ ครับ ปลายเท้าเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสาม มิลครับ drop คู่นี้อยู่ที่ เจ็ดมิลลิเมตรครับ เรียกได้ว่าให้มาแน่นๆ จุกๆ หนาๆ เลยนะครับ น้ำหนักคู่นี้ในไซส์ แปด ยู เค นะครับ คู่นี้ไซส์ แปด ยู เค น้ำหนักชั่งจริงอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมครับ ถามว่ามันหนักขนาดนั้นไหมเนี่ย ก็ต้องบอกว่าถ้าเราดูจากตัวสเปคของมันแล้วเนี่ย stack height หนาๆ ขนาดเนี้ยเทคโนโลยีอัดมาขนาดนี้แผ่นคาร์บอน สอง ชั้นขนาดนี้ผมว่า สองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยทำน้ำหนักออกมาได้ค่อนข้างโอเคแล้วนะ โอเคแหละมันอาจจะไม่ได้เบาเท่าตัว Prime X หนึ่ง แต่แน่นอนน้ำหนักมันลดลงจากเจ้า Prime X สอง Strung นั่นเองครับ ในส่วนวัสดุหน้าผ้าครับ แน่นอนพอเป็น Prime X สาม Strung ครับ ชื่อก็บอกแล้วครับว่าคือ Strung หน้าผ้าตัวนี้ทำมาจากวัสดุคือ Strung นั่นเองครับ Strung คืออะไร Strung ก็คือการที่เขานำเครื่อง machine ครับมาฉีดอ่าฉีดเพื่อขึ้นรูปตัว upper นั่นเองเป็นการฉีดเส้นใยครับเพื่อขึ้นรูปตัว upper โดยเขาสามารถ adjust ได้นะว่าแบบบริเวณไหนเขาต้องการให้มี fitting ที่ดีกว่าเป็นพิเศษนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีในอนาคตเนาะที่เราสามารถที่จะ adjust ให้ตัว upper เนี่ยเข้ากับรูปเท้าของเราได้นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ทำมาเป็นหน้าผ้า strung เนาะใครเคยใส่ strung เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วครับว่าหน้าผ้า strung เนี่ยก็จะถ้า touching เนี่ยมันอาจจะสากๆหน่อยเนาะเออแต่ผมว่ามันนุ่มกว่าตัวเดิมนิดนึงนะเออแล้วก็แน่นอนพอเป็น strung ครับรูระบายอากาศรอบตัวครับดูได้เลย นี่เห็นสีเขียวข้างในปะสีเขียวข้างในคือ insole นะเนี่ยระบายอากาศรอบตัวครับเพราะฉะนั้นการระบายอากาศของรองเท้าคู่นี้ทำได้ดีมากๆครับไม่ต้องกังวลอะไรเลยระบายอากาศระบายน้ำระบายเหงื่อทำได้ดีมากๆ ไม่รู้สึกว่าแบบอมน้ำอมเหงื่อเลยสำหรับเจ้ารองเท้าคู่นี้ไม่เหมือนแบบพวก upper ของแบบ Pro สี่ Adios เก้า พวกนั้นจะแบบค่อนข้างอมน้ำเนาะแต่คู่นี้ไม่เป็นนะครับเป็น strung นั่นเอง แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่าหน้าผ้าหน้าผ้าตัวเนี้ยพื้นที่ภายในอ่ะเออมันเหลือเหลือประมาณหนึ่งมันไม่ได้เป็นหน้าผ้าที่แบบกระชับจน racing fit จนเกินไปครับผมว่า กระชับกำลังดีเหมาะกับการ long run มากๆเลยเออกำลังแบบเหลือพื้นที่กำลังดีครับไม่ได้เยอะมากเนาะช่วงบริเวณปลายเท้าตรงนี้ก็เพดานเนี่ยก็สูงประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ปลายเท้าอาจจะดูว่ามันบีบใช่ป่ะแต่ใส่จริงผมไม่รู้สึกว่ามันบีบนะครับอืมแล้วก็ช่วงกลางเท้าเนี่ยก็กว้างประมาณหนึ่งเลยนะครับในการกระชับเนี่ยก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะว่าความกระชับของหน้าผ้า Strung ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นความกระชับในในลักษณะของแบบ racing fit อะไรขนาดนั้นนะครับผมว่ากระชับกำลังดีกระชับกำลังพอเหมาะนะครับเหมาะสำหรับการเอาไป long run นั่นแหละซึ่งรองเท้าคู่นี้เอาจริงๆอ่ะมันค่อนข้างเป็นรองเท้าที่เหมาะกับการ long run มากๆเลยนะครับ ในส่วนของ heel counter ครับ heel counter รอบนี้มีความเป็นทรงขึ้นมาจากตัวเดิมนิดนึงนะครับแล้วก็รอบนี้เขาบุรอบ heel counter มาให้มากยิ่งขึ้นนะครับตรงเอ็นร้อยหวายช่วงเนี้ย ช่วงไอ้ตัว Prime X สอง Strung อ่ะผมมีปัญหาว่ามันชอบกัดช่วงนี้ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยไม่เป็นละเออเขาบุมามากยิ่งขึ้นนะครับให้ความสบายในการสวมใส่ที่มากยิ่งขึ้นด้วยพอเขาบุมามากขึ้นนั่นเองการล็อกกระชับข้อเท้าของเจ้าตัว heel counter นี้ก็ล็อกได้ดีมากๆนะครับไม่มีอาการส้นยกส้นหลุดเนาะถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว upper ครับเขาทำมาเป็นทรงแบบ bootie construction หรือว่า sock light นั่นแหละก็คือแหกแล้วก็สวมเท้าใส่เข้าไปได้เลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีลิ้นนะครับตรงช่วงบนตรงเนี้ยเขาใช้วัสดุเป็นผ้า knit เนาะเออตรงนี้เป็น Strung ใช่ไหมรอบๆตรงนี้จะเป็นผ้า knit นั่นเองครับแล้วก็ระบบร้อยเชือกของคู่นี้ก็จะเป็นร้อยเชือกปกตินี่แหละครับแต่ว่ามีโน้ตให้อย่างหนึ่งเนาะว่าคู่นี้เนี่ยเวลาเราเอามาใส่ครับแนะนำว่าเวลาเราใส่เนี่ยแนะนำให้ไล่เชือกตั้งแต่แบบตั้งแต่ล่างสุดขึ้นมาจนบนสุดไล่เชือกดีๆไล่เชือกให้แน่นครับแล้วก็มัดให้แน่นเนาะเพราะว่าถ้าเราไล่เชือกไม่ดีมัดไม่แน่นเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่า upper เนี่ยไม่ได้กระชับกับตัวเท้าเรามากมายขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเราไล่เชือกดีๆมัดดีๆเนี่ยหน้าผ้าจะค่อนข้างกระชับกับตัวรูปเท้าเราได้เป็นอย่างดีครับแล้วก็เชือกคู่นี้แน่นอนครับเป็น Adidas ก็เชือก standard ทั่วไปครับไม่ได้หวือหวาอะไรแต่ว่าเอออันนี้คือเชือกเชือกปกติทั่วๆไปไม่ได้เหมือนที่อยู่ในแบบตัว Takumi Sen สิบเอ็ดอะตัวนั้นผมว่าเชือกมัน drop นิดนึงแต่ตัวนี้เป็นเชือกปกติแล้วโดยรวมผมรู้สึกว่าหน้าผ้า Strung ตัวนี้เนี่ยที่มีการปรับปรุงมาใหม่จากตัว Prime X สองผมว่าหน้าผ้าเนี่ยกระชับได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าก็ยังไม่รู้สึกว่ามันเป็นหน้าผ้าที่เป็น feel แบบ Racing Fit ขนาดนั้นเนาะการระบายอากาศเนี่ยก็ยังสามารถทำได้ดีอยู่เช่นเดิมนะครับแล้วก็ความสบาย overall โดยรวมของหน้าผ้า upper ตัวนี้สบายกว่าเจ้า Prime X สอง ค่อนข้างชัดเจนนะครับแน่นอนว่าการกัดบริเวณ เอ็นร้อย หวายตรงนี้ผมไม่เจออีกแล้วนะครับ Prime X สอง เนี่ยเอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันกัดผมแทบทุกครั้งเลยตรง เอ็นร้อย หวายเวลาเราใส่แต่กับคู่นี้ไม่เจอแล้วนะครับมาต่อกันในส่วนของพื้น midsole ครับแน่นอนครับเป็น Prime X สาม Strung ใช่ไหมเพราะฉะนั้น midsole เนี่ยเขาจัดหนักจัดเต็มมามากๆเลยนะครับก็ถ้าเราดูกันครับเป็น Lightstrike Pro ทั้งหมดนะครับแต่ว่าเป็นสาม layer ด้วยกันชั้นบน กั้นกลางเนี่ยเขาจะเป็นแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์แบบเต็มผืนนะครับนี่แผ่นสีดำตรงนี้เห็นไหมอ่าตรงนี้เป็นแผ่นใกล้เท้าหน่อยจะเป็นคาร์บอนทั้งผืนนะครับแล้วแดงๆตรงนี้ก็เป็น Lightstrike Pro อีกชั้นหนึ่งเนาะแล้วก็ข้างล่างครับที่เป็นอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับไม่ในกล้องไม่น่าเห็นเนี่ยอยู่ข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น Energy Rod สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจาก Prime X เวอร์ชันก่อน Prime X รุ่นก่อนๆเนี่ยเขาจะใช้เป็นแผ่นคาร์บอนแบบเต็มผืนทั้ง สอง แผ่นเลย แต่ตัวนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนไปว่าชั้นบนเนี่ยเป็นแผ่นคาร์บอนนะ แต่ชั้นล่างเนี่ยจะเป็น Energy Rod สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ เพื่อความ flexible มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็พื้นโฟมชั้นล่างครับ แน่นอนก็เป็น Lightside Pro เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Lightside Pro ทั้ง สาม ชั้นเนี่ยมีความหนาแน่นที่แตกต่างกันนะครับ ก็สัมผัสได้เลยนะครับชั้นล่างเนี่ยจะแบบ firm ๆหน่อย ตรงสีแดงเนี่ยน่าจะนุ่มสุดละเออแล้วก็ชั้นบนก็จะแตกต่างอีกนิดนึงนุ่มหน่อยนะครับอืมผมว่า setup มารอบนี้เขาทำออกมาได้ค่อนข้างลงตัวกว่าเนาะจริงๆเนี่ยไอ้เจ้าเวอร์ชัน Prime X สอง Strung คู่นั้นเนี่ยผมค่อนข้างคาดหวังกับคู่นั้นนะเออเพราะรู้สึกว่าจับแล้วตัวโฟมตรงกลางของตัว Prime X สองเออมันดูมีอะไรใช่ไหมเออแต่พอมาวิ่งจริงแล้วผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างทื่อๆไปสำหรับรุ่นนั้น ซึ่ง จะแตกต่างอย่างชัดเจนสำหรับเจ้า Prime X สาม ผมว่าคู่นี้เนี่ยมีความมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ feeling โดยรวมของพื้น midsole ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกงี้ครับว่า เด้งเป็นรองเท้าที่เด้งดีดแบบบ้าบอมากๆเออคือมีความนุ่ม มีความเด้ง มีความดีดคือถ้าต้องการความนุ่มเด้งดีดที่เราว่าทุกคนต้องการอยู่แล้วแหละ มันหาได้หมดเลยรองเท้าในรองเท้าคู่นี้ครับ บางคนอาจจะบอกว่ามัน firm ๆใช่ไหมแต่สำหรับส่วนตัวผมอะผมไม่ได้รู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ firm นะครับ ค่อนไปทางนุ่มซะด้วยซ้ำนะครับ จนบางทีเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเวลาเร่งเยอะเกินไปเนี่ยอาจจะมี feel แบบนุ่มแล้วมันยุบเกินไปนิดนึงทำให้เสียเวลาในการรอนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นพอมันนุ่มขึ้นแน่นอนความ responsive มันจะหายไป แต่จะได้คืนมาในเรื่องของการดีดเด้งที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนของพื้น outsole ครับ พื้น outsole แน่นอน Adidas ยุคใหม่นะครับ ก็ต้องมากับ setup ที่เรียกว่า Light Traction และ Continental ที่ปลายนิ้วครับอ่าแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่เราเห็นใสๆอันนี้คือ Light Traction แต่ว่า ผมว่ารอบนี้ Continental มันไม่ใช่แค่ปลายนิ้ว มันมาถึงไอ้สีเทานี่ด้วย เออ คือรู้สึกว่า compound ของ rubber มันคล้ายๆกัน ผมว่าตรงสีเทาเนี่ยก็เป็น Continental ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ความทนทานผมว่าหายห่วงครับ ไม่มีอะไรทนทานแน่นอน ในส่วนของการยึดเกาะเนี่ยก็ต้องบอกว่าในพื้นแห้งเนี่ยค่อนข้างที่จะยึดเกาะได้ดีมากๆเนาะ Continental เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในพื้นเปียกเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันแอบมีแบบนิดๆน่ะให้รู้สึกได้ว่าแบบมันไม่ได้เกาะขนาดนั้นน่ะเออวันนั้นไปวิ่งแล้วแบบพื้นมันเปียกหลังจากฝนตกใหม่ๆเขาก็ยังรู้สึกว่าไอ้ช่วงจังหวะที่แบบลงเท้าช่วงแรกแล้วโฟมมันยุบตัวลงไปอ่ะก็รู้สึกว่าแบบมันเหมือนมันมีจังหวะลื่นเบาๆนิดๆให้เราสัมผัสได้ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันลื่นปลื้ดนะเออมันแค่แบบสัมผัสได้เลยอ่ะแบบพอพื้นตรงไหนพื้นชื้นพื้นเปียกเนี่ยมันจะมีจังหวะแบบเหมือนลื่นเบาๆแล้วพอมาตรงพื้นแห้งปุ๊บอาการนั้นหายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีนิดหน่อยครับแต่ว่าไม่ได้ลื่นจนแบบหัวคว่ำหรือแบบมันเกาะไม่อยู่แต่อย่างใดนะครับ โดยหลังจากที่ผมได้มีโอกาสนำเจ้า Prime X สาม Strung เนี่ยไปทดสอบในหลายๆ session เนาะ โดยหลักๆเนี่ยมักจะเป็น long run ครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าคู่นี้มันเหมาะกับ long run มากๆ มันจะทำให้ long run ของเราเนี่ยมีความสนุกสนานในการวิ่งมากๆ แล้วมันจะค่อนข้างช่วยเราประหยัดพลังงานได้ค่อนข้างมากนะครับ โดยเราจะเริ่มกันที่pace ทำความเร็วก่อนแล้วกันนะครับ pace ทำความเร็วเนี่ยคู่นี้เนี่ยลองไปก็คือช่วงแบบ pace สองปลายๆนะจนถึงช่วงมาสี่ครึ่งแล้วกัน เออคือช่วงนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยรองเท้าก็ให้การตอบสนองค่อนข้างดีนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าพอเราเร่งเยอะๆเนี่ยโฟมเนี่ยมันจะมี character ที่ยุบที่เราสัมผัสได้เลยว่าแบบมันยุบตัวลงไปแล้วมันถึงจะค่อยดีดและเด้งกลับมา ซึ่งก็เป็นแรงดีดเด้งที่เราใส่ไปเท่าไหร่มันดีดเด้งกลับแรงเท่านั้นนะครับ ซึ่งเอออันเนี้ยผมรู้สึกว่าเออแม่งคือกดความเร็วง่ายมาก แต่แค่ว่าเราต้องรอจังหวะมันยุบนิดนึงนะ มันจะไม่เหมือนรองเท้าอย่างเช่นพวกตระกูลแบบ Adios เก้า หรือ Takumi Sen สิบเอ็ด ที่มันจะมีความ firm ใช่ไหมกดแล้วยุบมันจะยุบน้อยแล้ว responsive กลับไว แต่กับคู่เนี้ยมันจะ responsive ช้ากว่า แต่ว่ามันมีจังหวะยุบและดีดเด้งกลับขึ้นมาที่รุนแรงค่อนข้างดีเช่นมากเช่นกัน เสียแค่ว่าตัวความ responsive อะครับมันจะน้อยลงนิดนึงเนาะเออแล้วก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันเร่งค่อนข้างง่าย แต่อาจจะไม่ใช่การเร่งในลักษณะที่แบบเร่งแบบทันทีทันใดอ่ะอาจจะต้องเหมือนแบบเป็นเรียกว่าอะไรเป็นรถสปอร์ตคันใหญ่อะครับเออคือมันไม่ใช่ Lamborghini มันไม่ใช่ Ferrari แต่ผมว่ามันคือแบบ Rolls Royce Ghost อย่างเงี้ยซึ่งเป็นรถสปอร์ตแบบคันใหญ่ๆอ่ะซึ่งเวลาเราเร่งครับมันจะไม่ได้แบบกระชากพรวดเนาะมันจะแบบค่อยๆไปแต่ว่าไปได้และไปได้ดีมากๆเลยในย่านความเร็วผมว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งในย่านความเร็วได้ค่อนข้างง่าย และไม่รู้สึกเลยว่าเอ๊ะน้ำหนัก สองร้อยเจ็ดสิบ ของมันอ่ะมันจะรู้สึกถ่วงแต่อย่างใดนะแม้เวลาเราวิ่งทำความเร็วครับแค่ว่านั่นแหละผมบอกไปด้วยความที่มันอ้วนอ่ะมันอ้วนๆใหญ่ๆอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราเร่งอ่ะแน่นอนมันจะเร่งช้ากว่าหน่อยก็ก็เราก็จะรู้สึกได้ว่าแบบมันไม่ได้มีความเอ่อคล่องตัวหรือ flexible ขนาดนั้นเออด้วยความใหญ่ความอ้วนของมันนั่นเองครับต่อมาในการวิ่งที่แบบย่าน pace easy หรือว่าช่วงแบบวิ่ง long run แล้วกันช่วง pace ประมาณ ห้าถึงห้าครึ่งแล้วกันผมให้ประมาณนี้เนาะผมว่าช่วงนี้เนี่ย perfect ครับ perfect ที่สุดสำหรับรองเท้าคู่นี้เลยเออคือนุ่มเด้ง ดีด ครบถ้วนครับใครอยากได้รองเท้า feel นี้เนี่ยผมว่าครบถ้วนมากๆแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าเวลาเอาไปวิ่ง long run น่ะเออเราสามารถกด pace ได้ลึกได้ลึกขึ้นนะแล้วก็มันค่อนข้างแบบทำให้เรารู้สึกได้ว่าประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นเวลาเราวิ่ง long run นะครับเออคือวิ่ง long run รู้สึกเลยว่ามันพาเราเร็วขึ้นแต่เรารู้สึกเหนื่อยเท่าเดิมด้วยซ้ำอ่ะเอออย่างปกติเนี่ยผมวิ่ง long run เนี่ยผมก็จะวิ่งช่วงแบบ pace ห้าครึ่งเป็นหลักใช่ไหมแต่กับคู่นี้เอาจริงๆวิ่งขึ้นไป pace ห้าก็ยังรู้สึกเหนื่อยเท่า pace ห้าครึ่งอ่ะเออคือมันช่วยประหยัดแรงเราได้ดีมากครับทรงรองเท้าเนี่ยถามว่ามันเป็นรองเท้าที่กลิ้งไหมก็ต้องบอกครับว่ากลิ้งครับเห็นทรงอย่างนี้คือกลิ้งเลยช่วงที่ดีที่สุดในการลงเท้าของเท้าคู่นี้คือช่วงประมาณนี้ครับมันจะค่อนมาทาง mid นิดนึงนะมันจะไม่ได้เป็นทาง forefoot ขนาดนั้นมันจะค่อนมาทาง mid นิดนึงช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดเพราะลงปุ๊บมันจะกลิ้งแล้วก็ถีบส่งออกไปทันทีซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้การวิ่งของเราเออมันรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างสนุกในการวิ่งนั่นเองครับถามว่าความมั่นคงเป็นยังไงใช่ไหมความมั่นคงของเท้าคู่นี้ก็ต้องบอกครับว่าด้วยความที่ stack มันค่อนข้างสูงขนาดนี้แล้วประกอบกับโฟมที่มันมีความนุ่มๆอะไรของมันอีกอะแน่นอนว่าความมั่นคงเมื่อเทียบกับรองเท้า super shoe ทั่วไปแล้วกันที่ stack ไม่ถึง สี่สิบอะยังไงมันก็มั่นคงน้อยกว่า ในการเดินเนี่ยรู้สึกได้เลยครับว่ามันมีอาการยุกยุกยิกยิกบ้าง แต่ว่าก็ทำได้ดีกว่าเจ้า Prime X หนึ่ง และ Prime X สอง นะสำหรับรุ่นนี้เออมันยุกยิกอยู่ดีแหละครับ แต่ว่าทำได้ดีมากขึ้น แต่เวลาไปวิ่งเนี่ยถ้าวิ่งทางตรงปกติเนี่ยแน่นอนเราลงช่วงนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นลงไปเนี่ยมันจะอยู่สนิทเลย ไม่มีอาการดิ้นๆนะครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มช่วงนี้เขาค่อนข้างกว้างถูกป่ะเออแต่ถ้าใครลงส้นเนี่ยอาจจะรู้สึกได้ว่าแบบมันกระดุกกระดิกนิดนึงนะช่วงส้นตรงเนี้ยเนี่ยเพราะเอาจริงเราบีบเราก็รู้ว่าแบบมันน่าจะยุกดิกได้แล้วอะอีกหนึ่งอย่างที่อาจจะต้องระวังกับคู่นี้นิดนึงก็คือเวลาเราวิ่งแล้วเราถ้าสนามไหนมีโค้งเยอะๆหรือว่าต้องยูเทิร์นเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องระวังข้อเท้านิดนึงนะเออระวังนิดนึงเพราะว่า แน่นอนพอรถพอรถมันคันใหญ่เออเทียบกับรถแล้วกันพอรถมันคันใหญ่เวลาเราเลี้ยวโค้งหรือเวลายูเทิร์นอ่ะมันจะต้องใช้พื้นที่เยอะใช่ป่ะไอ้นี่ก็เหมือนกันเวลาเข้าโค้งครับจะต้องตีวงกว้างนิดนึงนะเวลายูเทิร์นเหมือนกันตีวงกว้างนิดนึงพอถ้าเราแคบไปเราจะรู้สึกได้เลยว่ารองเท้ามันปริ้นปริ้นเออมันปิ้นปิ้นแล้วเรารู้สึกว่าต้องเกร็งข้อเท้าช่วยค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเจ้าคู่นี้เพราะฉะนั้นระวังนะครับแต่ถ้าวิ่งทางตรงปกติเนี่ยผมว่าโอเคมากๆเลยสำหรับเจ้ารองเท้าคู่นี้ครับโดยสรุปสำหรับเจ้า Adidas Adizero Prime X สาม Strung คู่นี้ครับก็แน่นอนคู่นี้คือรองเท้าที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีสูงที่สุดของ Adidas แล้วครับเรียกได้ว่ามีเท่าไหร่ใส่หมดนะครับ Lightside Pro สาม ชั้น ความหนาแน่นแตกต่างกัน ชั้นบนมีคาร์บอนไฟเบอร์เต็มแผ่นให้ ข้างล่างมี Energy Lot สองจุดศูนย์ ให้อีกนะครับ ไม่มีคู่ไหนให้ได้มากเท่านี้อีกแล้วนั่นเองครับ ก็แน่นอนรองเท้าคู่นี้ use case ที่ผมรู้สึกว่าเหมาะมากกับมันที่สุดก็คือเอาไปใช้ long run ครับ เอาไปใช้ tempo และ fartlek ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เอาไป interval เนี่ยผมว่าไม่ได้เหมาะสักเท่าไหร่เนาะด้วยความแบบใหญ่สูงของมัน แล้วก็ความ responsive ที่อาจจะไม่ได้เท่ารองเท้าพื้นแบบบางๆมากนะครับสำหรับเจ้า Prime X สาม Strung ครับถามว่าเหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครครับแน่นอนคนที่เหมาะกับรองเท้าคู่นี้ครับต้องเป็นนักวิ่งที่มีประสบการณ์วิ่งมาแล้วสักระยะหนึ่งเนาะแล้วก็ต้องเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อขาเนี่ยที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วระดับหนึ่งนะครับเพื่อที่จะรองรับกับแรงดีดเด้งของรองเท้าคู่นี้ได้นั่นเองนะครับแน่นอนครับพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแน่นอนมันไม่ได้เหมาะกับนักวิ่งมือใหม่ที่แบบเพิ่งเริ่มเข้าวงการวิ่งครับไม่ได้เหมาะเลยนะครับใครแบบเพิ่งเข้าวงการวิ่งแล้วแบบเฮ้ยเห็นคู่นี้มันแบบ top of the line ใช่ป่ะแบบอยู่สูงสุดเลยอ่ะแบบ top สุดอย่างเงี้ยไม่ต้องหาทำครับไม่ได้มีความเหมาะเลยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคนที่กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงเนี่ยก็ไม่เหมาะด้วยเช่นกันนะครับผมว่านักวิ่งมือใหม่กับคนกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงเนี่ยไม่ไม่ต้องมาสนใจรองเท้าคู่นี้ดีกว่าไม่ได้เหมาะกันคุณขนาดนั้นเนาะเออเพราะว่าเอาจริงๆตอนที่ผมเข้ามาวงการวิ่งใหม่ๆอ่ะผมได้ลองเจ้า Prime X หนึ่ง Strung เหมือนกันแล้วก็เป็นรองเท้าคู่เดียวแล้วกันที่แบบทำให้ผมมีอาการบาดเจ็บซึ่งตอนนั้นเอาจริงๆเจ็บไปประมาณสามเดือนอ่ะเออใส่ Prime X หนึ่งแล้วแบบเจ็บเลยเพราะว่ารู้สึกว่ากล้ามเนื้อเรามันไม่สามารถรับแรงดีดเด้งของตัวรองเท้าได้ดีขนาดนั้นเนาะตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมเจ็บเข่าอ่ะเออคือเจ็บเข่าแป๊บๆไปประมาณสามเดือนกว่าจะกลับมาวิ่งได้ใหม่นั่นเองครับเลยแบบไม่แนะนำจริงๆนะสำหรับมือใหม่สำหรับเจ้ารองเท้าคู่นี้ครับก็วางจำหน่ายแล้วเนาะในราคา เก้ ก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็แน่นอนอยู่ตัวท็อปสุดก็ต้องแพงสุดด้วยเช่นกันนั่นเองครับ เก้าพันสี่ร้อย เนี่ยมันก็เยอะเนาะไม่ใช่น้อยๆนะครับ ถามว่ามันเป็นรองเท้าที่ควรที่จะแบบต้องซื้อไว้ไหมอ่ะเออคือถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้แบบรองเท้าไว้ long run สักคู่ที่แบบช่วย save energy จ๋าๆอย่างเงี้ยโอเคมันเหมาะมากๆเลยมันมันน่าจะดีที่สุดเท่าที่เคยลองมาแล้วแหละ ในแง่ของการ saving energy เวลาวิ่ง long run มันดีกว่าเจ้า Pro สี่ด้วยซ้ำเอาจริงๆ เวลาวิ่ง long run อ่ะไอ้คู่นี้ save แรงได้ดีกว่ามากๆนะครับแต่ถามว่ามันเป็นจำเป็นไหมที่จะแบบต้องมีอ่ะเออมันต้องจำเป็นไหมอ่ะถ้าถามความจำเป็นอ่ะผมว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เราสามารถใส่คู่อื่น long run ก็ได้ครับ โอเค มันอาจจะไม่สนุกเท่านี้เนาะแต่ เก้าพันสี่ร้อย ก็เป็นเงินประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบเออมีเงินเหลือพออะไรเงี้ยก็จัดได้ผมว่าจัดครับ จัดได้จัดคู่นี้นั่นเองนะครับ ก็วางจำหน่ายแล้วครับ แน่นอนครับ Adidas Brand Center ทุกสาขานะครับ Adidas Application Adidas Website นะครับ แล้วก็ร้านตัวแทนจำหน่ายของ Adidas นั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้จะประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้า Adidas Adizero Prime X สาม Strung ครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเจรันไว้ด้วยครับสำหรับนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย